เข้ามาสู่ช่วงที่ 2 เราก็เปิดรับสายโทรศัพท์จากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรายการคุยเฟื่องเรื่องบ้านเลยนะคะ ทางสถานีข่าว rawangpai และ FM 102 MHz นะคะ หมายเลข 023383834-6 023383834-6 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้ทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะ กับคุยเฟื่องเรื่องบ้านบ่าย3โมงถึง4โมงโดยประมาณทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ ร้าวรั่วร้อนซ่อมสร้างนะคะ
ครับ
ก็จะมีอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งจะมาตอบคำถามให้ แต่ระหว่างรอสายโทรศัพท์นะคะ อาจารย์คะคุยถึงเรื่องของการดีดบ้านหน่อย
ดีดบ้านดีดบ้าน
บอกว่าเป็นธุรกิจที่โอ้โหตอนนี้กำลังเฟื่องฟูมาก
อื
หลังจากที่น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วใครต่อใครก็เลยพากันดีดบ้านยกบ้าน
ม ครับ
ให้สูงขึ้น โดยเฉพาะแถวอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาเขาบอกว่างานล้นมือ
เสีย ครับ ร้อนมา
จนบางเจ้าเนี่ยบอกว่าปีนี้ทำไม่ทันแล้วต้องไปปีหน้า
ทำไม่ทัน ไปนานถ้าเกิดไปเปิดในเว็บไซต์เขาจะบอกว่าอย่างนั้นเลยเข้าคิวนะฮะการดีดบ้านมี2ระบบนะฮะปัจจุบันวันนี้ที่ให้ดูนี่เป็นระบบใช้ไฮดรอลิกนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าดูตามรูปเดี๋ยวให้ดูตามรูปนะครับระบบที่ว่านี้ใช้ไฮดรอลิกแจ็ค ค่าดีดตรงเนี้ยจะประมาณ 75,000 บาทต่อต้นเสานี่คือต้นเสาตรงกลางนะคือต้นเสานะฮะ
อ่ะ
นี่คือถ้าดีดอย่างเงี้ย
แล้วบ้านหลังหนึ่งมีกี่ต้นเสาอะคะอาจารย์
ประมาณสมมุติว่า12ต้นละกันนะฮะคือ12ต้นแต่ถ้าดีดแบบที่หนูนาบอกในแถวอ่างทองอยุธยาจะมีมูลค่าประมาณราคาประมาณ1
ค่ะ อ่า
ใน 3ของประมาณนี้ คืออันนี้ดีด
อืมถูกกว่าเยอะ
อันนี้ดีดแบบไฮดรอลิกแจ็คนะครับก็คือมีคนดีดเข้าไปทำใต้อาคาร
อ่า อือหือ
ข้อดีคือ เราไม่ต้องไป ยกของออกจากบ้านเขาทำงานอยู่ข้างๆขอบบ้านแล้วมุดไปใต้ถุน
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้คือเขาตัดเสาบ้านแล้ว ก็มีการเสียบเสาเข็ม2ต้นไว้แล้วนะฮะสองข้างนะฮะเขาจะทำงานขอบบ้านเราก็อยู่บ้านปกตินั่นแหละอย่างนี้แหละครับมูลค่าตรงนี้ประมาณ
อืม ค่ะ เออ
75,000 ต่อต้นเสาต่อจุดเนี่ยอย่างเงี้ย
75,000 บาทต่อเสาหนึ่งต้นเพราะฉะนั้นนับไปว่าบ้านมีเสากี่ต้นแล้วก็คูณเข้าไป
ต่อเสา ตีซะ12 12ก็ประมาณ 900,000 กว่าบาทก็แต่ต้องบวกอีก
โอ้โห
10% ของมูลค่า 900,000
โอ้โหปลูกบ้านหลังใหม่เลยดีกว่าไหมคะ
ก็ ใช่ก็ตกประมาณ 1.2 ล้าน <laughs> ประมาณ 1.2 ล้าน แต่มีข้อดีคือว่าการดีดอย่างนี้ก็จะดีดโดยทางวิศวกรรม
โอ้ ค่ะ อ่าอ่า
ใช้ไฮดรอลิกแจ็ครับรองโดยวุฒิวิศวกร
ค่ะ คือผ่านการรับรองโดยวิศวกรโอ้โหซึ่งเรื่องของความปลอดภัยนี่
ใช่ครับนะฮะ ปลอดภัยครับ
มั่นใจได้ใช่ไหมคะอาจารย์
มั่นใจ เขาจะเสียบเสาเข็มไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยื
อ ม
แล้วถ้าเสริมฐานรากเข้าไปใหม่เนี่ยครับคนงานที่อยู่ทางซ้ายทางขวาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัย
อยู่ในบ้านแม่บ้านทำกับข้าวอยู่คุณสามีทำงานอยู่นี่
นะ ไม่เป็นไร
ได้เลยสบาย
ได้เลยครับนะนี่คือใต้ถุนของอาคารบ้านเก่าๆบ้านหลังนี้45
โอ้
ปีแล้วนะฮะ
โอ้ค่ะ
ก็อยู่แถวสุขุมวิทนี่เองบ้านหลังนี้นะคือบริเวณชั้นดินอ่อนไม่ต้องคำนึงถึงว่าบ้านจะอยู่ที่ไหนสายดำๆนี่เป็นสายไฮดรอลิกนะฮะตัวเหลืองๆนี่คือไฮดรอลิกแจ็คนะที่จะดันบ้านขึ้นไปซึ่งสามารถจะดันได้200
อือหือ อืม ค่ะ อืม
ตันแต่บ้าน
ไอ้เจ้าตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยนะอาจารย์
ใช่ครับนะมันก็จะพ่วงไปเหมือนกับรถแบ็คโฮใช่ไหมจะเห็นว่ารถแบ็คโฮก็จะมีสายดำๆเป็นสายไฮดรอลิกอย่างนี้
ค่ะ อือหือ
มัน ไม่ต้องกลัวไฟเพราะว่ามันเป็นระบบไฮดรอลิกมันก็จะอยู่กับน้ำได้อะไรได้นะฮะนี่อย่างนี้ครับเป็นไฮดรอลิกแจ็คดันบ้านอย่างนี้ดันขึ้นเท่าไหร่พร้อมๆกันทุกเสา
อืม พร้อมกันทุกเสา
บ้านหลังนี้ที่ดีดนี้มี35ต้นนะฮะเสานะนี่มันอยู่ในน้ำได้
<sighs> ค่ะ
ทำงานในน้ำได้ปลอดภัย 100% นะครับนะอันนี้เป็นการตัดเสาบ้านทิ้งแล้วนะฮะก็เป็นการดีดบ้านดีดได้เท่าไหร่
อืม ค่ะ
ดีดได้มีข้อจำกัด3เมตร4เมตรได้ทั้งนั้นแต่หลังนี้จะดีดขึ้นประมาณ60เซน
ค่ะ 60เซนไม่ถึง1เมตร
นะ ไม่ถึง1เมตรนะฮะเพราะว่า หลังนี้เขาดีด60เซนแล้วก็เวลาเขาดีดเขาจะดีดเอาไม้บรรทัดติดอย่างเงี้ย
เหรอ
พอกลิ้งทุกคนต้องมีประจำเสานะ
ค่ะ พร้อมกัน
พร้อมกันเขาเป็นคนคอยดูพฤติกรรมเผื่อต้นไหนมันไม่ขึ้นหรือมันขึ้นมากปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยมันจะขึ้นเท่ากัน
อืม
ไอ้พวกปั๊มสมมุติว่าเราอยากจะใช้บ้านอยู่เขาก็แขวนไว้ให้
ค่ะ
ปั๊มน้ำสายไฟถ้าอยากจะอยู่บ้านนะครับยกเว้นเราอาจจะกลัวก็ไปอยู่ที่อื่นไปนะฮะ
อ่าอ่า
โอ่งเอิงอยู่ปกตินะครับนี่คือใต้ถุนอาคาร สอด
โหเขาเข้าไปโดยที่ไม่กลัวว่ามันจะถล่มลงมาเลยเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ผมไปถ่ายทำผมสอดกล้องเข้าไปนะสอดกล้องเข้าไปแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปหรอกแต่ช่างเขาบอกว่าโอ้เขาทำมาเยอะแล้ว
เอาจริงนี่ ค่ะ
คือเพื่อจะดูต้นกลางๆแต่ต้นกลางๆคนนี้ก็เป็นแบบว่าผู้เชี่ยวชาญมาก
อ่าฮะ ค่ะ
เขาจะมีท่ออากาศส่งเข้าไปให้หายใจแล้วก็จะมีไฟนะครับนะอันนี้เป็นการดีดอาคารซึ่งเขาทำงาน
อ๋อเหรอ ค่ะ น่ากลัวเห็นแล้วเสียวสันหลังอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเขาเชี่ยวชาญ
เออ
นี้พอบ้านพอดีดขึ้นปุ๊บเสาต้นใหม่เนี่ยมันจะอ้วนกว่าเสาเดิมประมาณเท่าตัว
เหรอเพราะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการพอกไง
อื
พอกอยู่ข้างนอกฉะนั้นบ้านหลังใหม่บางคนนะโอ้ไหนๆเสาอ้วนแล้วก็ซัดเป็น
ม
ต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็มีนะ
เหรอ
เพราะว่าไหนๆวิกฤตเป็นโอกาสไหนๆก็เพราะว่าเสาเข็มพอเสริมเสร็จเรียบร้อย
เออ โครงสร้างแข็งแรง
โครงสร้างแข็งแรงก็ซัดเข้าไปอีกต้นหนึ่งนะ
อ่า
ตรงไหนที่ไม่แข็งแรงเขาก็จะมีการดามเพลทดามอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันเนี้ยเหรอคะดามเนี่ยค่ะอาจารย์
มีการดามเพลทดันด้วย ทางวิศวกรเนี่ยจะดีไซน์ท่าน
ค่ะ
ไหนนี่บันไดพื้นตรงไหนนะตัดออกเลยนะนี่ตอนนี้ยกขึ้นแล้วนะ
โอ้ เหรอฮะโอ้โอ้
ในตอนนี้เลื่อนขึ้นพื้นนี่ตัดทิ้งหมายว่าพื้นบ้านโบราณเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนพื้นอย่างนี้ก็ตัดออกแล้วเดี๋ยวก็ใช้หล่อคานแล้วก็วางพื้นใหม่นี่ตอนนี้เริ่มขึ้นกระดึบกระดึบขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ทำกันอย่างนี้เลยเนาะ โอ้โห
บันไดขึ้นด้วยนะฮะนาฬิกายังแขวนอยู่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ค่ะค่ะ
คนทุกคนก็จะอยู่ประจำต้นเสานะฮะจะมี30กว่าต้นก็30กว่าคนนะก็อยู่ประมาณนี้วันดีดนะครับวันที่ทำงานนั้นจะเยอะหน่อยก็คือมีการขุดดิน
ค่ะ ค่ะ
สอดเสาเข็มไมโครไพอันนี้หมดรูปแล้วนะฮะ
ค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องของการดีดบ้านอยู่เนี่ยนะคะ
ให้ดู ครับ
สงสัยข้อมูลอะไรอย่างไรหรือว่าบ้านตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ห้องน้ำกำลังรั่วนะคะหรือว่า ท่อเทอน้ำอะไรอุดตันนะคะผนังตรงไหนมีรอยร้าวอะไรยังไงเนี่ยขอเรียนเชิญได้เลยที่
อืม
023383834-6 นะคะ 023383834-6 ปัญหามีอยู่อย่าหมักหมมไว้นะคะเพราะว่าบางปัญหาอาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญและอาจจะส่งผลเสียหายต่อบ้านและสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ
อืม
เรียนเชิญณเวลานี้เลยต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะขอเรียนเชิญได้ที่ 023383834-6 นะคะทั้งคุณผู้ฟังทางวิทยุ FM 102 MHz และก็คุณผู้ชมที่ชมผ่านทางด้านของสถานีข่าวระวังภัยได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ดีหรือว่าเหตุด่วนเหตุร้ายใดๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดที่ เจอเหตุการณ์เหล่านี้ไม่รู้จะแจ้งที่ไหนแจ้งมาได้ที่สายด่วนระวังภัยของเราก็ได้นะคะกดหมายเลขแค่4ตัวเองนะคะ1769 1769 4 ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเนี่ย
ครับ
สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยทันทีนะคะ
ส่งรูปบ้านมาก็ได้นะเผื่อท่านกังวลว่าบ้านพอแผ่นดินไหวแล้วบ้านร้าวอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
รอยร้าวบางอย่างเป็นรอยต่อเท่านั้นนะครับท่านบ้านโดยทั่วไปนะบ้านหนูนาเนี่ยที่สร้างด้วยปูนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
4.5 ริกเตอร์เนี่ยไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าต้องเกิดใกล้ๆนะไม่ใช่เกิดอินโดนีเซียอย่างนั้นโอ้ยสบายมันไม่ถึง4บ้าน2ชั้นเนี่ยนะครับ
ข้ามมา ค่ะ
เพราะอะไรรอยร้าวที่อันตรายคือรอยร้าวที่เฉียงๆที่บ้านทรุดนะครับรอยร้าวที่ตะเข็บแตกๆตรงๆเนี่ยไม่เป็นอะไร
อืม ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับรอยร้าวที่ตะเข็บฝ้าเพดานไม่เป็นไรกระเบื้องหลุดล่อนแตกบ้างไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
มีการสั่น
ค่ะสายโทรศัพท์มาแล้วนะคะที่ 023383834-6 นะคะสายแรกคุณวิชาค่ะคุณวิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เชิญค่ะ
บ้านผมตอนนี้คือ ผนังแต่ละห้องครับมันแตกแยกจากเสาแทบทุกต้นเลยครับผมไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงดีครับผม
อืม
คุณวิชานี่มาจากยโสธรใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้ไกลเลยค่ะอาจารย์
อืม
ครับผม
ไม่หมายถึงว่าเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนใช่ไหม
ครับผมถูกต้องครับ
อืมแล้วมันแตกยังไงนะ
คือระหว่างต่อระหว่างเสากับผนังห้องแต่ละห้องนะครับ
อืม
เชื่อมเสาเลยปกติแล้วช่างเขาจะเอาเหล็กเสริมให้แต่คราวนี้ช่างไม่ได้เสริมให้แล้วแต่แก้ก็ปวกขึ้นตอนนี้ปัญหาเยอะเลยครับผม
อืม
โอ้มีปัญหาหลายอย่างเลยใช่ไหม
อ่า คือหมายถึงว่า คุณวิชาได้ดูทีวีอยู่ไหมครับ
เห็นภาพไหมคะ
ดูอยู่ครับ
คือนี่เสารอยแยก
เห็นภาพครับเห็นภาพ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
เกิด อ๋อครับครับอย่างนี้ครับก็คือสกัดเปิดปากแผลให้มันเป็นรูปตัววีนะ แล้วก็ใช้โพลียูรีเทนอ่ะ คืออย่าใช้ปูน
โคยี่โคเนี่ย
โพลียูรีเทนเนี่ยภาษา
โพลียูรีเทน
โพลียูนิเทน
ไทยอย่างนี้เลยนะฮะ
เนี่ยค่ะที่อาจารย์เขียนให้เนี่ยค่ะโพลียูรีเทน
โพลี
หลอดเนี่ยคล้ายๆซิลิโคน
โอเคเข้าใจครับโพลียูนิเทนครับรอยแตกตรงนี้นะครับถูกแล้วครับนี้ครับปลวกก็จะขึ้นตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
อ่า
โอ้แตกแล้วก็ปลวกด้วยอาจารย์ต้องกำจัดปลวกก่อนนะป่ะค่อยหยอดโพลียูรีเทน
อ่าก็ ใช่กำจัดปลวกซะก่อน คือปลวก
ครับ
คือปลวกเนี่ยมันดีตรงที่มันมีน้ำมันเนี่ยไอ้หมายถึงโพลียูรีเทนเนี่ย พอใส่โพลียูรีเทนเนี่ยเผลอๆปลวกก็จะไม่อยู่เพราะมันมีกลิ่นแรง
โอเค
ปลวกต่อไปจะไม่ อย่าใช้ปูนข้อสำคัญ
ผมใช้ปูนครับ <laughs> ช่างทำก็ไม่อยู่ครับก็แยก
ถ้าคือใช้ปูนเนี่ยมันจะยืดหยุ่นไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เพราะว่าต่างจังหวัดบางทีใช้เสาสำเร็จไง
ถูกต้องครับใช้เสาสำเร็จครับผม
ใช้เสาสำเร็จผิวก็จะมันไอ้การเสียบอย่างนี้อาจจะน้อยเกินไปอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
วิธีใช้โพลียูเทนเนี่ยราคาถูกสุดถ้าเราไปเสียบนู่นเสียบนี่แพง
อืม
ครับผมอ๋อ ที่อาจารย์เขียนใช่ไหมครับเนี่ยคือแบบนี้
ใช่ครับนะเหล็กเนี่ยมันอาจจะไม่มีเพราะว่าเสามันก็ผิวมันนะโพลียูเทน
ค่ะ
ใช่ครับ
เจ๋งมากครับหลอดประมาณ200 บาทครับ
อืม
190 นิด
แต่ต้องสกัดรอยแตกออกก่อนนะคะ
ๆใช่ครับสกัดให้เป็นรูปตัววีประมาณนี้นะในนี้ที่ผนังนะฮะแล้วก็สกัดไปเป็นตรงเนี้ยเนี่ยใส่ตรงนี้เลย
ครับผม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 
อันนี้เสา
แล้วก็ค่อยหยอดไป
ทำเองเลยครับนะ
ครับผมครับผมครับ
ชัวร์
แล้วพอหยอดโพลียูรีเทนแล้วต้องทำไงต่อทาสีทับได้
ทาสีทับได้พอรอแห้งแล้วทาสีทับได้ครับ
ครับผม
อืม
จำ
เออ
อืม
เจอแจงครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
ค่
ผม
นะ
ะสวัสดีค่ะ
ฮะแผ่นยโสธรแผ่นดินไม่ไหวนะ
โอ้โห ปล่อยจนกระทั่งปลวกขึ้นแล้วอ่ะนะคะขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อความมั่นใจนะคะคุณวิชาลองไปติดต่อบริษัทกำจัดปลวกให้เขามาดูก่อนนะคะเพราะว่าบาง่ทีมันอาจจะไม่ได้มีปลวกอยู่แค่รอยแตกร้าวตรงนั้นอาจจะกินเข้าไป
ใช่นะ นี อืม อืม
ลึกกว่านั้นหรือว่าแถวๆนั้นถ้าหากว่ามีตู้มี โต๊ะอะไรอยู่ที่มันเป็นไม้ใช่ไหมคะอาจารย์มันอาจจะเข้าไปกินแล้วด้วยก็ได้นะคะ
อืม ครับอืมอืม อ่า
สายต่อมาจากสมุทรปราการคุณอ้อยค่ะคุณอ้อยค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อย
สวัสดีค่ะรบกวนหน่อยนะคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
คือบ้านเนี่ยทำมา10 ปีแล้วนะคะทีนี้เนี่ยแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีระเบียงยื่นออกไปทีนี้เวลาอยู่ในห้องหรือนอนคือมันจะมีเสียงดังแบบเหมือน
อืม
เสียงอะไรมันจะหลุดเสียงยังไงมันดังปึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเสียงเหล็กมันจะแยกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่
อืม
มัน
า
ไม่ถึงเป็นบ้านสองชั้นหรือทาวน์เฮาส์ฮะ
เกิดอะไร อ๋อเป็นบ้านสองชั้นบ้านเดี่ยวค่ะแล้วก็ปลูก
อืม
อืม
แบบเป็นทรงไทยแต่ว่าเท้าแขนจะใช้เป็นเหล็ก
อื
ค่ะ
อืม
ม อ๋อ
แต่ละห้องแต่ละห้องจะมีระเบียงยื่นออกไปหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะมีระเบียงยื่นทุกห้องอะ
แล้วเสียงที่เราได้ยินสันนิษฐานว่ามาจากตรงไหนของบ้าน
มาจากตรงระเบียงอะค่ะมันเหมือนกับเสียงเหล็กมันจะแยกหรือยังไงอ๋ออ๋อเสียงเหล็กลั่นใช่ใช่ค่ะใช้คำถูก
มาจากระเบียง ลั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ ทุกห้องไหมคะที่ได้ยินเสียงแบบนี้
อ่าที่รู้สึกคือห้องตัวเองที่นอน
เป็นโครงสร้างเหล็กใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เป็นโครงสร้างเหล็กใช่ไหม
โครงสร้างเหล็กใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
คือไอ้ตัวนี้อันนี้ก็มีส่วนนะฮะเนื่องจากว่าค้ำยันในตัวนี้ก็มีส่วนนะ
ค่ะ
เนี่ยได้ดูรูปอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นบ้านทรงไทยแต่บ้านทรงไทยมันก็จะอย่างเงี้ยคือโครงเป็นเหล็ก ก็จะเป็นเหล็กก็ลองดูสิครับนะ การ ลั่นอย่างเงี้ยเป็นอาการของเหล็กรับแรงมันก็จะดังความจริงกลางวันก็ดังนะ
ดังดังค่ะดัง
ดังกลางวันก็ดังแต่ว่ากลางคืนก็ดังก็เช่นรอยต่ออาจจะมีบางจุดที่หลุดแล้วก็ดีดมาแต่ผมเชื่อว่าไม่พังนะเป็นสองชั้น
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ค่อยกังวลค่อยคลายกังวลหน่อยกลัวพัง
ครับ คือมันให้ตัวแต่มันไม่พังอ่ะไอ้ดีด